จ้าเพื่อนๆ สีเทาของแม่ออนจบแล้วนะคะ สีเทาแม่ออนจะได้อยู่ที่ห้า ห้าตัวแมงมุมนะคะเพื่อนๆ ห้าตัวแมงมุมค่ะ สีเทา หลังจากนั้นแม่ออนได้สีเบจอ่อนนะคะ มาปิดตัวแมงมุมตัวที่ห้านะคะเพื่อนๆ ปิดตัวแมงมุมตัวที่ห้า หลังจากนั้น แม่ออนก็จะทำหลักสามหลักขึ้นมาอีกสองแถวนะคะ โดยที่เรา ตรงเนี้ยที่เราเคยเคยวาง เคยวางตัวแมงมุมนะคะ เราก็จะไม่วาง เราก็ใส่โซ่ ใส่โซ่สามแล้วก็ลงสามหลักเลยนะคะ ปกติตรงนี้ ตรงนี้เราจะใส่ที่สองหลักใช่ไหมคะเพื่อนๆ เพื่อเราจะทำตัวแมงมุม แม่ออนจะไม่ใส่นะคะ แล้วหลังจากนั้น เราก็จะทำหลักแล้วก็ทำโซ่ หนึ่ง หนึ่งหลัก โซ่ห้าพันหัวเข็มทำหลักขวางประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้แม่ออนก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะคะ แต่ทำง่ายๆนะคะ หลังจากนั้นแม่ออนก็จะมาเริ่มวางเป็นระบายนะคะ เรามาวางระบายกันเลยค่ะเพื่อนๆ ระบายแถวที่สองนะคะ ที่ทำหลักนี้เราขึ้นโซ่สามโซ่นะคะ พันหัวเข็มนะคะ ลงหลัก พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงหลักสาม สามครั้งนะคะ สามหลัก โซ่สองค่ะ อันนี้จะเป็นแถวที่สองนะคะ เพื่อนๆ จากทำหลักนะคะ เสร็จแล้วให้โซ่สามนะคะ แล้วก็มาเอ็กลง เสร็จแล้วให้โซ่ห้านะคะ เรามาเอ็กลงห่วงนี้ เอ็กลงมาชิดๆตรงนี้นะคะ ให้เขาเป็นวงกลมอย่างนี้ เป็นห่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่สาม ตัวนี้จะไม่เป็นลายยุ่งยากอะไรนะคะ โซ่สองตรงนี้ค่ะ ขยายตรงสะโพกลงมานะคะเพื่อนๆ เสื้อจะไม่ยาวเท่าไหร่ แม่ออนจะทำแค่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะคะ ไม่เกินยี่สิบสาม ตัวนี้เป็นโซ่ห้าค่ะ แล้วก็มาเอ็กตรงนี้ นับจากนับจากตรงนี้ นะคะ แล้วแล้วหลังจากนั้นแม่ออนลืมบอกนะคะและหลังจากนั้นเราก็โซ่ โซ่ห้าลงหนึ่งหลักทุกช่องเลยนะคะทำห่วงนะคะแล้วเราค่อยมาวาง นะคะแล้วเราค่อยมาวางอ่ะ ตัวนี้กันนะคะตัวลาย เม็ดแตงกันลงมานี่นะคะ ดอกเขาเรียกว่าดอกต่อยอดกันนะคะนี่ค่ะต่อไปเรื่อยๆ นี่ค่ะไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรแม่ออนส่วนมากแม่ออนจะเรียกดอกผักกาดนะคะ โซ่สามเราเราเอกลงนะคะ แล้วก็โซ่ห้า เอกลง ขยับลงมาล่างๆนิดนึง แล้วก็โซ่สามนะคะ นี่ค่ะไปง่ายๆเลยเดี๋ยวแม่ออนจะ ปิดตรงนี้ให้นะคะปิดแล้วเราก็จะมาดูว่า แถวที่สามของดอกนี้เราจะทำยังไง ตรงนี้จะเป็นชายเสื้อแล้วนะคะเพื่อนๆ แม่ออนจะไม่ได้ทำลายเดียวกันนะคะ ชายเสื้อเราก็จะทำอีกลายหนึ่ง อีกลายหนึ่งอีกสีหนึ่งอีก <laughs> นี่ค่ะ เราก็จะมาปิดแถวนี้กันนะคะ โซ่สาม เราก็จะเอาเข็มมาจิ้มหัวหลักเลยนะคะ เลื่อนผ่านนี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ซีไปนะคะ ซีเลื่อนไปเลยค่ะ ให้มาอยู่ในช่องนี้นะคะ เลื่อนผ่านมาอีก ค่อยขึ้นโซ่ค่ะ ลงไปสามหลักพร้อมกับโซ่นะคะ แล้วเราก็โซ่สองลงซ้ำอีก นะคะสามหลัก นี่ค่ะ เสร็จแล้วให้เราโซ่หนึ่งสองสาม โซ่น่าจะสามก่อนไหมนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่ออนดูก่อน พันหัวเข็มมาลงตรงนี้ นี่ค่ะ หนึ่งสองสาม โซ่สามตึงไปค่ะ เราต้องเป็นโซ่ห้าน้องถึงจะขยาย ขยายสวยนะคะ ตรงนี้เราจะใส่ที่สองหลักก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่มันจะบานเกินไปแม่ออนก็เลยต้องใส่ใส่หลักเดียวเหมือนเหมือนตรงนี้เหมือนเราขึ้นมา นี่ค่ะ มันก็จะเป็นลายของเขา ตรงดอกนี้ยังยังใช้เหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ เราเราจะเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ แต่ละแถว โซ่ห้าค่ะ พันหัวเข็มมาล้วงลงตรงนี้ หนึ่งหลักนะคะ แล้วก็โซ่ห้า แล้วก็มาลง ดอกของเราสามหลัก โซ่สอง นี่ค่ะ แม่วันว่ามันจะสวยนะคะ <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหม หลังจากนั้นแถวที่สี่มาเราก็จะมา มาทำห่วงตรงกลางนี้นะคะ เราก็จะต่อน้องไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันก็จะสวยนะคะ แม่ออนจะได้ไม่ไม่ได้บอกแถวนะคะเพื่อนๆ แม่ออนจะทำเป็น อี พี ไปเลยนะคะ เพราะว่าถ้าแม่ออนบอกแถว เพื่อนๆต้องเข้าใจแม่ออนนะคะ ลืมค่ะ <laughs> ให้ให้ให้เพื่อนๆเอ่อตามเป็น อี พี อี พี ไปเลยนะคะ แล้วก็แม่ออนก็จะ อ่าบอกในใน อี พี เลยนะคะ เพื่อนๆว่ามันอยู่แถวที่เท่าไหร่นะคะ <laughs> แล้วพอแม่อ่อนจะโพสต์แล้วแม่อ่อนจะจะลืมค่ะ เพื่อนๆ ช่วงนี้ลืมดี ลืมบ่อย ลืมจัง ให้เพื่อนๆดูเป็น อี พี ไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ระบายนี้ก็จะน่าจะอยู่ที่ อี พี แปดนะคะเนี่ยที่แม่อ่อนทำอยู่ตอนนี้ จะบอกแถวที่เท่าไหร่นี่คงคงไม่ไม่ไม่ได้กับแม่อ่อน <laughs> ตรงนี้เป็นโซ่ห้านะคะเพื่อนๆจะเป็นโซ่ห้าอยู่ ค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็มา อ้าวไม่ใช่เอกตรงนี้พันหัวเข็มมาทำหลัก นี่ค่ะ ให้เพื่อนๆทำไปจนรอบเลยนะคะ แล้วเราก็มาเจอกันในแถว ต่อไปเลยนะคะเพื่อนๆคลิปนี้แม่ออนจบไว้เท่านี้ก่อนนะคะ มันจะยาวเกินไป พอยาวแล้วแม่ออนต้องไปตัดคลิปต่อคลิปแล้วมันมันงงค่ะเพื่อนๆเห็นใจแม่ออนนะคะ <laughs> สูงวัยค่ะ <laughs> กำลังงงค่ะกำลังงงเนี่ยโอเคนะคะเพื่อนๆเราก็ ค่อยๆไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆความงามมันก็จะมีไว้แบ่งปันกันประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่ออนพาเพื่อนๆมาใส่ดอกผักแว่น นะคะ ดอกผักแว่นริม ริมชายเสื้อของเรานะคะเพื่อนๆสวยๆนะคะ อ่า ของแม่ออนก็จะได้อยู่ที่แม่ออนวัดดูมันมันจะได้อยู่ที่ความยาวที่ยี่สิบสองนะคะเพื่อนๆจะมีอยู่ที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แถวที่เก้าแม่ออนก็จะมาใส่ดอกไม้ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆอยากได้ยาวก็ก็ต่อยาวลงไปเลยนะคะแต่คลิปนี้แม่ออนก็จะพาเพื่อนๆมาปิด ดอกผักแว่นสวยๆกันนะคะเพื่อนๆดอกผักแว่นก็ได้ดอกพิกุลก็ได้นะคะแล้วแต่จะเรียกนะคะเห็นไหมเอ่ย น่ารักน่ารักนะคะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ปิดนะคะปิด เราก็จะปิด โซ่ห้านะคะโซ่ห้ามาแล้วเราก็มาเอ็ก โซ่ห้าเรามาเอ็กตรงกลางนี้ก่อนนะคะ วิธีการเริ่มต้นนะคะ ทั้งทั้งสองเลยนะคะทั้งสองเมื่อเราเมื่อเราถึงจุดที่เราจะเริ่มอย่างเงี้ย เราก็เอ็กลงก่อนนะคะเพื่อนๆเอ็กลงแล้วก็จะขึ้นโซ่นะคะทีนี้ โซ่ห้าแล้วก็เอ็กลงแล้วก็ขึ้นโซ่ไปที่สามโซ่นะคะ สามโซ่ค่ะ ปันหัวเข็มนะคะ ล้วงลงไปดึงควัก ควักอย่างนี้นะคะแล้วก็ขยับงานนะคะเพื่อนๆไม่ให้ไม่ให้เขาสูงมากเกินไปนะคะ แล้วเราก็โซ่สาม ทีนี้เราเอ็กลงนะคะ ล้วงเอ็กในในช่องเลยขยับงานให้แน่นนะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่ไปที่สาม พันหัวเข็มลงที่เดิมอีกหนึ่งหลักอย่างนี้นะคะ ขยับงานแล้วก็โซ่สาม เอ็กลงนะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่ไปสาม พันหัวเข็ม ล้วงที่เดิมนะคะ ควักควักนะคะเราจะได้เป็นสาม สามกลีบนะคะสามกลีบสามแว่นของเรานะคะ แล้วก็โซ่สาม X นะคะ X ลงในในห่วงเดิมนะคะเพื่อนๆเราก็จะได้อยู่ที่สาม นี่ค่ะ สามกลีบอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ X ลงให้แน่นนิดนึงนะคะเสร็จแล้วเราก็โซ่ไปที่ห้าโซ่นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า เมื่อเรามาถึง ยอดตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นยอดกลางอ่าห่วงกลางนะคะ ห่วงกลางที่เราใส่มาตรงกลาง ทีนี้มาถึงตรงนี้ เราก็โซ่ห้าขึ้นมาแล้วเราก็มาล้วง X นะคะ ล้วง X แล้วขึ้นโซ่ไปเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆสามโซ่พันหัวเข็มล้วงลง ควักควักนะคะเสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่ไปที่สามโซ่ ล้วง X ทำเหมือนกันเลยค่ะ ขยับงานแล้วก็โซ่สาม พันหัวเข็มล้วงดึงควัก ควัก แล้วก็โซ่สาม X ขยับงาน โซ่ไปที่สามโซ่พันหัวเข็ม ล้วง ดึง X นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็โซ่สาม X ลงที่เดิมนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วให้เราโซ่ห้า เราก็มา X ลงห่วง ห่วงตรงกลางนี่นะคะ ต้อง X ลงก่อนนะคะเพื่อนๆเห็นไหมเราค่อยทำทำกลีบมันจะสวย ทำออกมาสไตล์ใหม่ของเรานี่นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ อ่าเรามาต่อ ทีนี้พอเรา X ปุ๊บเราก็ขึ้นโซ่ไปที่สามโซ่พันหัวเข็มนะคะล้วงดึง นี่ค่ะทำหลัก ขยับงาน โซ่สาม ล้วง X ที่เดิมนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ขึ้นโซ่ไปสามโซ่ พันหัวเข็มลง หนึ่งหลักนะคะ นี่ เมื่อเราได้หนึ่งหลักอย่างนี้แล้วเราค่อยเราโซ่สามนะคะ แล้วเราค่อย X ค่ะ ขยับมาชิดนิดนึง แล้วก็ขึ้นโซ่ไปสาม ผ่านหัวเข็มล้วงหนึ่งหลัก นี่ค่ะ แล้วก็โซ่สาม เอ็กลงนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็โซ่ห้า สอง สาม สี่ ห้า เราก็ทำอย่างนี้วนไปเลยนะคะ ทีนี้พอมาถึงแถวกั้นเรานะคะ เราก็เอ็กเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ แม่ออนก็จะทำให้ดูสักสองสามรอบ สองสามแถวนะคะ โซ่สาม พันหัวเข็มล้วง ควัก ควัก นี่นะคะ แล้วก็โซ่สาม เอ็กลงไป ทำดอกตุมุติมินะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราจะทำกลีบให้เท่ากันเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ โซ่ห้า เราก็มาเอ็กลง ห่วงนี้นะคะ เห็นไหมคะ น้องก็จะเป็นนะ ถ้าบ้านแม่อ่อนก็จะเรียกว่าซอมดอก <laughs> ซ่อมดอกพี่น้อง <laughs> นี่ซ่อมมันค่ะ ซ่อมเกินซ่อมดอก หรือว่ายอด ยอดดอกนะคะ กลีบดอกก็ว่าไปนะคะ ภาษากลาง ถ้าบ้านแม่อ่อนก็เดินซ่อมดอกเลยเด้พี่น้องนี่ซ่อมดอกมัน <laughs> นี่ค่ะ ลงลงไป โซ่สาม X X ก่อนนะคะ X ก่อนแล้วค่อยขึ้นโซ่สาม พันหัวเข็ม ล้วงดึง ควัก ควักนี่ เขาเรียกว่าทำกลีบแล้วก็ขึ้นโซ่สาม X ลงนะคะ โซ่สาม พันหัวเข็ม นี่ค่ะ ก็อยู่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ มันไม่มีอะไรยากนะคะ เราทำให้น้องเป็นกลีบ ตุมุติมินะคะ กลีบน่ารักน่ารัก ถ้าน้องเป็นสีแดงหรือว่าสีชมพูจะสวยมากนะคะ อันนี้น้องก็จะเป็นสีเบจนะคะ แม่ออนก็จะเอาแนวเรียบๆนะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ สวยงามตามท้องเรื่องไหมคะ โอเคค่ะ โอเคจ้าเพื่อนๆ นี่เป็นปิดนะคะ ปิดแถว ปิดชาย ปิดชายเสื้อ เอ่อ ปิด ปิดชายเสื้อของเรานะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ยาว เพื่อนๆก็ถากยาวลงไปแล้วค่อยมาปิดนะคะ ค่อยดูคลิปแม่อ่อนตอนแม่อ่อนปิด อ่า ดอกตรงนี้นะคะ มันก็จะ มันจะสวยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งอีกดอกหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ เอาก็เฮ็ดไป นี่ค่ะ เย็กลง ทำสามกลีบก็น่าจะพอนะคะ ถ้าเราทำสี่มันก็จะ สี่กลีบมันก็จะแน่นไปไหม แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ถ้าอยากได้สามสี่สี่กลีบแล้วก็ทำไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่เป็นโซ่ค่ะ อ่า แล้วก็เราเอ็กก่อนทุกครั้งเลยนะคะ แล้วค่อยขึ้นโซ่ นี่ค่ะ สวยๆนะคะ เสร็จ เสร็จแถวนี้ก็จะเป็นเสร็จพิธีของของเสื้อตัวนี้นะคะ เหมือนว่าเป็นเขี้ยของน้องแข็งแรงเลยพี่น้อง นี่เห็นไหมคะ เป็นเกลือเป็นเกลือไป นะคะ เห็นไหมเอ่ย เป็นเขี้ยของน้อง เป็นเขี้ยแข็งแรงไป ดอกนี้ ดอกนี้สั้น ดอกนี้เคลียยาว ดอกนี้เคลียสั้นไปแล้ว <laughs> สวยไหมคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ โอ้ย คุณนะ งามคือสิย่อยนี่ โอเคค่ะ ใช่เสื้อพี่น้อง นี่ชายเสื้อค่ะ เป็นซ่อมดอกผักแว่นค่ะเพื่อนๆ นี่เป็นเครือดอกผักแว่นนะคะ อ่า เป็นเครือดอกผักแว่นนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แม่ออนก็เฮ็ดเป็นดอกผักแว่นนะคะ อันนี้ก็สิเป็นเครือผักแว่นไปจั่งซี้นะคะ พี่น้อง งามบ่ค่ะ งามบ่ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ แม่ออนทำคลิปไว้ให้แล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวแม่ออนก็จะลงคลิปให้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สวยๆจ้าเพื่อนๆ สวยงามตามท้องเรื่องเลยค่ะ